สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้โบอยู่ที่สถานีสุรินทร์นะคะ ตอนแรกโนอีสถานีรถไฟของสุรินทร์ของยึงเนาะน้องโมรีวิวเพราะว่าน้องดอลเคเจดเฮ้ยเคเจดพงกลเจ้าก็น้องจีรถไฟลอบโมสระเสรยึงก็จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ก็ รถไฟก็เป็น ทางเลือกหนึ่งเลยและอันดับหนึ่งเลยที่คนสุรินทร์นิยมใช้บริการนะคะ ก็จะนิยม เดินทางมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี้ยแอดก็เลยทำการมารีวิวนะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็8โมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็รถออกไปแล้วรีวิวไม่ทันนะคะ <laughs> เอารางพอค่ะ เอารางพอนะคะ สำหรับ ที่นั่งนะคะก็จะมีให้นั่งนี่นะคะ อันนี้คุณลุงที่ปั่นสามล้อนะคะ เชื่อไหมคะว่าคุณลุงออกมาปั่นตั้งแต่ตี 5นะ เป็นคนอำเภอสนม แล้วก็ปั่นถึงประมาณ3ทุ่มเลยนะคะ เนี่ยคุณลุงเหนื่อยก็เลยเนี่ยมานอนพักนะคะ เหงื่อแตกคุณลุงเห็นเหงื่อแตกบ้างเพราะโบจำได้เคยถามเนี่ยค่ะ คุณลุงก็จะใช้เวลานี้นะคะ เห็นไหมคะว่าชาวสุรินทร์เราก็มีความยากลำบากนะคะ ปั่นสามล้อเนี่ยคุณลุงคิดค่าบริการถูกมากเลยนะคะ ก็คือ30 บาทเองนะคะ จากที่นี่ไปตลาดและก็จาก สถานีรถไฟไปบขสเนี่ยก็จะคิดอัตราอยู่ที่ 30 บาท ก็ลองมาใช้บริการคุณลุงได้นะคะ คุณลุงจะพูดภาษาอีสานเนาะ และก็ข้างหน้าเดี๋ยวจะเดินไปจะเจอนะคะ จะเป็น ครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเปิดประสบการณ์ให้เด็กๆช่วงปิดเทอมได้นั่งรถไฟนะคะ เพราะเขาบอกว่าก็คือเด็กๆอ่ะเคยนั่งแต่รถยนต์ส่วนบุคคลเนาะ รถไฟนี่ไม่เคยเขาก็เลยที่ยอมจะลงทุนพาลูกหลานทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพื่อที่จะไปหาลุงที่กรุงเทพมหานคร ก็จะนั่งรถตอน9โมงเนาะ ไปนะคะ น่าจะเป็นขบวนรถเร็วนะคะ แล้วก็ไปลงกรุงเทพแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ทะเลนะคะ แต่ยังไม่มีแพลนว่าจะไปทะเลที่ไหนนะคะ และคุณแม่ก็ได้พูดว่า เด็กๆนี่มีความตื่นเต้นมากนะ นอนไม่หลับกันอยากไปทะเลนะคะ <laughs> ก็เลยมานอนรอที่รถไฟเลยค่ะนั่นค่ะ จากอำเภอท่าตูมนะคะ ครอบครัวนั้นนะคะ ก็ได้สอบถามไปแล้วนะคะ ก็นี่นะคะโบก็เลยอยากที่จะอัปเดตสถานการณ์นะคะ แล้วก็บ้านของเราเผื่อว่าคนคิดถึงเนี่ย <laughs> น้องนอนรอเลยนะคะ เป็นไงคะนอนรอรถไฟไปเลยนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันเย็นมาก และก็สามารถมานั่งได้นะในช่วงกลางวัน เพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนมาก แต่บนเนี้ยเย็นค่ะ บนเนี้ยบนสถานีเย็นเย็นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คนกำลังจะรอรถ แล้วก็จะมีรถรอบ9โมงเช้าที่จะไปอุบลราชธานีนะคะ ต้นทางที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ปลายทางที่อุบลราชธานี แล้วก็จะมีรถ ที่จะไปกรุงเทพเหมือนกันช่วง9โมงเช้าก็จะเจอกัน2ขบวนนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะพาท่านมา อัปเดต สถานการณ์หรือบรรยากาศของ สถานีรถไฟเมืองสุรินทร์นะคะ เพื่อจะได้ทำให้ท่านคลายหายคิดถึงบ้านของเราและเตรียมตัวที่จะกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็อันแรกกระมงขแม่ก็ โมรีวิวรุยให้เนาะก็คือทำให้เอาบองโอนแต่เบอร์วิดีโอนี้ก็คงจะขึ้นดาวสระเขายืงเนาะดาวแค่เจ็ดเฮ้ยไม่พลิกเนาะจีรถไฟหลับโมรวมไม่เอาแค่เจ็ดคละเนาะ นี่ ยี่ก็ใจให้เนาะไม่พลิกกดติดตามกดออยกำลังจัดขยมพยองเนาะงั้นได้กระทุสั้นไม่เอาบางโอน
ตรงนี้เย็นมาก
อ๋อตรงนี้เย็นมากอะ <laughs> ตรงนี้เย็นนะ <laughs> แต่เขาบอกว่าสถานีรถไฟเย็นมากมุก